สวัสดีครับ เอฟ ซี นติมีดเดินป่าครับ วันนี้นติมีมีดใช้งานการเกษตรที่นติคิดว่าใช้งานแล้วดีมากๆครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ คือใช้ดีแล้วจึงต้องบอกต่อนะครับ เลยต้องแนะนำครับ จะมีมีดอีโต้ใบจอบหมุนหรือว่าใบโรตารี่ครับ สี่เล่มแรกนะครับ ราคาเล่มละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ส่วนแบบที่สองครับ เป็นมีดเหน็บปลายบัวหรือมีดเหน็บเลหวัง หรือมีดเหน็บปาดตาลครับ เรียกได้หลายแบบเพราะว่ารูปทรง หรือว่าจะเรียกว่ามีดเหน็บมงก็ได้ครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบรถสิบล้อครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแบบแรกกันนะครับ ตัวนี้ครับ มีดอีโต้ใบจอบหมุนครับ ตัวนี้จะมีโลโก้ของใบจอบหมุนติดตรงนี้ให้ด้วย ความยาวนะครับ บวกลบครับ บวกลบ ความยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้ว สิบจุดแปด นิ้ว บวกลบนะครับ บางเล่มก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบจุดแปด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นิ้ว สันหนาอยู่ที่ ห้า มิลครับ เป็นงานตีร้อน ชุบคมแข็งด้วยน้ำ เป็นผลงานของช่างยันครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้เนื้อแข็งครับ แบบอ้วนๆนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอกันวาไนท์ใส่ด้ามด้วยคลั่ง เหล็กใบจอบหมุนเขาจะมีลักษณะพิเศษก็คือเป็นเหล็กที่มีความเหนียวครับ ความเหนียวแล้วก็มีอัตราการต้านสนิมนิดหน่อยนะครับ คือใช้งานถ้าใช้งานไปเรื่อยๆต่อเนื่องเนี่ยสนิมมันจะจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ จะดีกว่าเหล็กแหนบนิดนึงครับ สวยงามเหมือนกันนะครับสไตล์นี้ส่วนรูตรงนี้ครับมันมีประโยชน์คือจริงๆมันเป็นรูน็อตครับ รูน็อตของใบจอบหมุนแต่ว่าเราเอามาไอห้อยกับหัวตะปูครับนี่ติดข้างฝาไว้ได้ครับนี่อ่าก็มีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ใช้สับกระดูกก็ได้นะครับตรงนี้ครับฟันไม้ก็ดีครับ ใช้งานได้หลากหลายครับปอกมะพงมะพร้าวนี่ได้หมดเลยครับ ครบเครื่องครับ ควรมีไว้ติดไว้ติดบ้านนะครับติดไว้ติดสวนด้วยครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ต่อมาครับเป็นมีดเหน็บปลายบัวหรือมีดเหน็บมงครับหรือว่ามีดเหน็บเลหวังหรือมีดปัดฐานเรียกได้หลายแบบครับรูปทรงมันมันแปลกประหลาดไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งก็ไม่ใช่ไม่เชิงสักทีเดียวครับ ความยาวของใบมีดครับ สิบสอง นิ้วครับบวกลบนะครับบวกลบ บางเล่มก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ครับ สองจุดเจ็ด นิ้วเอ้ย สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า นิ้ว สันหนาประมาณหกมิลครับ เป็นงานตีร้อนครับชุบคมแข็งด้วยน้ำเป็นผลงานของช่างยันเหมือนกัน ตัวนี้เป็นแหนบรถสิบล้อ จริงๆมันเหมือนกันหมดครับแหนบรถสิบล้อแหนบรถจิ๊บแหนบรถยนต์ครับ จริงๆมันเหมือนกันหมดครับเป็นเป็นเหล็กเกรดกับเหล็กเกรดสปริงครับเหล็กสปริงนะครับ นี่ ด้ามก็เป็นด้ามจับแบบอ้วนๆเลยครับไม้เนื้อแข็ง เหมือนเดิมครับปอกคอกันมาไหนใส่ด้ามด้วยคลั่ง ตัวนี้ใช้งานหนุ่งใช้งานหนักได้สบายเลยครับ นะ ราคาแค่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเองครับ เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆครับยังไงฝากสินค้าแล้วก็ฝากช่อง YouTube น้าตีมีดเดินป่าด้วยนะครับสวัสดีครับ